สวัสดีครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับผม ที่ริมฝั่งหนองหานนะครับผม จังหวัดสกลนคร วันนี้เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับผม ที่เห็นข้างหน้าก็คือน่าจะเป็นบึงบัวนะครับผม อีกจุดหนึ่งริมฝั่งหนองหานนะครับผม วันนี้แดด อ่อนๆนะครับผมก็ไม่ค่อยร้อน ฟังเสียงนก ชมบัวนะครับผม ชมธรรมชาตินะครับผม เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ก็จะมีบทเพลงที่ผมได้เขียนไว้ในเรื่องราวของจังหวัดสกลนครนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวจะ ร้องแบบร้องสดเลยดีกว่านะครับผมเนาะให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผมนี่แหละครับผม มาฟังกันดูครับผม หอบรักมาชม ใต้ต้นกระโดนริมฝั่งหนองหาน ถิ่นเมืองที่มีตำนาน เรื่องราวของท้าวผาแดงนางไอ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน ตั้งตั้งงานเรื่องระบือไกล พระตำหนักผู้พานยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมหัวใจ ของชาวสกล เมืองแห่งธรรมะ มีเกจิพระอาจารย์หลายท่าน ถิ่นพุทธธรรม คำจุนโลกพระศาสนา หลวงปู่ฟัน หลวงปู่มั่นท่านทรงเมตตา พระอาจารย์สายวิปัสสนา สืบทอดกันมาถึงรุ่นปัจจุบัน มีร้ายชนเผ่า อาศัยดำรงคงอยู่ ในน้ำมีปู มีปลาและแหล่งอาหาร ผู้คนแจ่มใส ยิ้มระไมหัวใจชื่นบาน มิตรภาพจากรอยยิ้มหวาน ของสาวผู้พาน ช่างงดงาม ครับผมก็เป็นเพลงที่ผมได้เขียนนะครับผม ร้องเป็นแบบ ร้องสดนะครับผมกับภาพบรรยากาศ กับเสียงนกร้องนะครับผม ชมสายน้ำหนองหานนะครับผม บึงที่เป็นตำนาน กับเรื่องราวหลายยุคหลายสมัยนะครับผม ให้เพื่อนๆเก็บ ได้ชมนะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงนกนะครับผมก็จะอาจจะมี วันนี้ เป็นวันใกล้จะออกพรรษานะครับผมเนาะอาจจะมีกิจกรรมทาง ศาสนาก็คือ ที่ใกล้ๆกับหนองหานก็จะติดกับวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผมก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาวันนี้ พุทธศาสนิกชน มาทำบุญที่วัดกันเยอะนะครับผมเป็นวันหยุดด้วยนะวันหยุดยาวนะครับผม ผมก็เลยขอเก็บบรรยากาศ เป็นแบบคลิป ไม่ยาวนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ